เลยนะครับ ก็สวัสดีนะครับจากจากทีมทีมประกรณ์นะครับ จากบริษัท System Integration นะครับ จากนิยามของผมนะครับ การขายเราไม่ใช่ว่าเดินไปแล้วขายได้เลยถูกไหมครับ เราจะต้องมีข้อมูลแล้วก็จังหวะที่แม่นเราถึงจะขายได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะมาช่วยเราได้นะครับ คือเรื่องของ เอ ไอ ที่จะมาช่วยเรานะครับ นะฮะปัญหาของพวกเรานะครับที่เราเจอกันก็คือเราจะเจอว่าลูกค้าที่เราจะขายส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่เป็นนักธุรกิจ หรือว่าทำธุรกิจนะครับ สิ่งที่เจอก็คือว่าเราข้อมูลเรากระจายกระจัดกระจายหลายที่ ไม่รู้จะหาคนไหนก่อนดีนะครับ จะเจรจายังไงดี แล้วก็ไม่รู้ว่าจะปิดตอนไหนดี ไปบางทีก็เขาเขาซื้อไปแล้ว แล้วก็ฟาวอย่างนี้ก็มีนะครับ แล้วก็ ยิ่งโดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดว่าเรามีทีมขายมีลูกน้องนะครับ ลูกน้องเราทำอะไรอยู่ ไม่รู้ว่าทีมงานขายเรากำลังมีทำงานมีประสิทธิภาพหรือเปล่า พวกนี้คือปัญหาที่เราเจอกันนะครับ ปัญหาทั้งหมดแก้ได้นะครับ ใช้ Sales เอ ไอ มาช่วยนะครับ ช่วยยังไงบ้าง เพิ่มเพื่อนในไลน์แค่นี้เอง แล้วก็ถามเหมือนเราให้นึกถึงว่าเรามี ทีมงานเป็นเลขาเราเพิ่มขึ้นมาหนึ่งคนเป็น เอ ไอ นะครับ ถามเขาเลยครับ วันนี้ควรโทรหาใคร เดี๋ยว เอ ไอ จะบอกเราว่าเราควรโทรหาใคร จากข้อมูลของเราเองนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจำลองขึ้นมา เขาก็จะบอกว่าเราควรโทรหาใคร เพราะว่าในระบบจะประเมินได้ว่าใครที่มีโอกาสปิดการขายได้มากกว่ากัน เขาจะแนะนำขึ้นมาให้เรานะครับ นอกจากถามเรื่องพวกนี้อยากถามได้ยังถามได้ ได้หลากหลายนะครับ ตัวอย่างคำถามที่เด็ดๆ ตัวอย่างเช่นบอกว่าเดือนนี้จะเอาล้านหนึ่งจะทำยังไงดี มันจะ list มาให้ว่าควรไปพบใคร เจอใครบ้างเนี่ยนะครับ จะช่วยพวกนี้ให้นะครับ หรือถ้าเกิดกรณีที่เป็นทีมงานขายเราเป็นหัวหน้าเซลล์นะครับ อย่างเช่นคุณเอ็มเนี่ยนะครับ ไปได้ พี โอ ซี ที่บริษัทคุณเอ็มมาแล้ว เป็นหัวหน้าอยากรู้ว่าลูกน้องทำอะไรอยู่ ลูกน้องเปิดการขายกี่ที่ เสนอราคากี่ที่ ตอนนี้ต่อรองราคาอยู่หรือปิดการขายได้กี่ที่แล้ว แล้วลูกน้องคนไหนทำอะไรอยู่ตอนนี้เช็คได้เลยจากจากระบบนะครับ ดูง่ายๆเลยครับ ลูกน้องก็ใช้แค่ไลน์ หัวหน้าก็เช็คจากระบบอย่างเงี้ยครับ จะดูได้ง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ เอ ไอ ในช่วยในการวิเคราะห์การขายได้นะครับ เอาประสบการณ์ของเซลล์ที่เป็นคนเก่งๆทำให้เซลล์ที่เป็น junior ทำงานได้เป็นได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็มีข้อมูล dashboard สรุปข้อมูลออกมาได้ดีนะครับ เรื่องที่ประทับใจจากลูกค้าจริงนะครับ ก็อย่างมีอยู่ สี่ห้ารายนะครับ ที่ตรงนี้เป็นนักขายคนเดียวนะครับทำยังไงดี ไม่รู้จะจัดการยังไงดี วุ่นวายไปหมดนะครับ ก็พอมีตัว Sales Genic นะครับ เป็น Sales เอ ไอ ของผมเนี่ย จะช่วยให้มีผู้ช่วยมาบอกว่าตอนนี้ควรโทรหาใคร จะได้ไม่ลืมตามลูกค้าที่นัดหมายอยู่ หรือว่าเราควรจะติดตามใครจะได้มาทำให้ครบไม่พลาดนะครับ หรือกรณีที่ใช้อย่างกรณีของ พี บี เอส นะครับ ที่ ที่คุณเอ็มดูแลอยู่เนี่ยเขามีเซลล์ สิบเจ็ด คนนะครับ งงไปหมด ใช้งานยังไงดี ตอนนี้ใครติดตามใครอยู่ ใครทำอะไรอยู่เนี่ย งง เพราะฉะนั้น เซลล์เนี่ยเขาก็เลยรู้ว่าตอนนี้ รู้เลยว่าใครลูกเซลล์คนไหนกำลังตามใครอยู่ เพราะเซลล์เขาต้องแบ่งงานกันเองเนี่ยเขาจะรู้แล้วว่าใครจะต้องตามใคร ข้อมูลจะชัด งานจะไม่ซับซ้อนนะครับทำให้ follow up ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ในฐานะหัวหน้าเซลล์ก็คือเปิดมือถือรู้เลยครับว่าตอนนี้ เซลล์เรากำลังตามใครอยู่ ไม่ต้องไปคอยประชุมต้องคอยจี้คอยถามนะครับ ดูจาก dashboard ได้เลยนะครับ Looking for นะครับ บริษัทที่มีทีมงานขายมากกว่า ห้า คน นะครับ บริษัทที่ขายรถยนต์หรือว่าขายบ้านอย่างเงี้ยครับ แล้วก็บริษัทที่ขายพวกวัตถุดิบอาหาร วัตถุดิบอุตสาหกรรมนะครับ ติดต่อแนะนำผมได้นะครับ นะครับคำถามนะครับ เวลาที่จะไปเจอเพื่อนๆนะครับ ถามง่ายๆอย่างนี้เลยครับ เวลาที่เซลล์ออกจากประชุมเนี่ยเขามีระบบจดโน้ตหรือเก็บข้อมูลไหมนะครับ ถามเซลล์ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเขาตอบอะไรมาก็แล้วแต่ก็บอกนี้ได้เลยครับว่า มีเพื่อนนะครับทำระบบชื่อ Sales Clinic เนี่ยช่วยให้เซลล์จดข้อมูลลูกค้าง่ายๆผ่านไลน์ครับ ไม่ต้องไปจดเลยระบบอื่นเลยคุยกับไลน์เลยนะครับ สามารถจดข้อมูลได้ไม่ต้องไม่ต้องเปิดคอมนะครับ เก็บข้อมูลนะครับ เคยมีที่เขาหลุดไปเพราะว่าไม่มีคน follow up ไหมก็ตอบได้เลยว่ามีช่วย เอ ไอ ช่วยจับลูกค้าให้นะครับทำให้แจ้งเตือนได้ทำให้ไม่หลุดนะครับ แล้วก็สำคัญก็คือตอนนี้ทดลองให้ใช้ฟรีนะครับ ลองโทรไปคุยดูได้นะครับ ถ้าท่านได้ยินเพื่อนในวงการบอกว่าเซลล์ไม่รู้ว่าเซลล์ทำงานดีสักแค่ไหนก็แนะนำได้นะครับ Misconception นะครับ เอ ไอ ที่ผมทำนะหน้าที่เนี่ยไม่ได้เอามาแทนคนที่เป็นเซลล์นะครับ แต่จะมาช่วยเป็นเลขาให้เซลล์ทำงานเก่งขึ้น สิ่งที่ทำไม่ได้เหมือนกับแชทบอทพวก ChatGPT นะ เพราะข้อมูลที่อยู่ในนั้นจะเป็นข้อมูลของกิจการของท่านเอง แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีโปรแกรมอยู่แล้ว มี ซี อาร์ เอ็ม อยู่แล้ว มี Salesforce อยู่แล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าส่วนใหญ่ใช้ไม่คุ้มนะครับ ใช้ตัวนี้คุ้มกว่านะครับ ก็ธุรกิจที่ไม่เหมาะนะครับ ก็คือธุรกิจที่ self service พวกอีคอมเมิร์ซไม่เหมาะนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ก็แนะนำนะครับ เพิ่ม เพื่อ